มา
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
วันนี้เราอยู่กันที่
ตัวที่
ใจรักคาเฟ่ ไปเลยเขาบอกว่าที่นี่ playground ใหญ่มาก
ใครที่มาเที่ยวหัวหินหรือชะอำห้ามพลาดเลยนะครับ
แล้วเข้าไปก็เจอลูกสนามเด็กเล่นเด็ก ร้านอาหารเลี้ยวซ้ายไป โอ้ยเราเข้ามาเจอร้านกาแฟพี่ตองนะก่อนเลยเป็นไง น่ากินไหมสั่งอะไร
คุณเห็นไวไฟ ฟรีเลยตอนแรก
สั่งสั่งอะไรไปวันนี้
สั่งบูฮาวายคุณเอาลิ้นจี่และแม่ก็เอา
บูฮาวาย
แม่มีอะไรถามนะ
หยุดหยุดเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
พี่เจียน
ฮะพีเจียน
พี่เจียน
เอาแล้ว
ได้ ผมจะจิกแหวนจิกนาฬิกาแฟเก็บให้มันกล้องมันจะจิก
อ๋อ คุณเท่มากเลยอะ จับได้ด้วยคุณดูดิ โอ้ โอ้โห คุณไม่กลัวเหรอ ออทิตออทิต
ไม่แหละ
ฮะ ไม่สิ
โอเค
เฉยๆอยู่เฉยๆ โอ้ อะไร
ไม่ได้กินอะไรเลย โอ้อร่อยนี่
พี่ลองอะไรบูฮาวายเหรอลูก เอาคุณอะไรคุณสั่งอะไรครับ บุกบุกบุกเลยบุกบุกเลยอะ บุก ใหญ่มากเลยพี่ตอง เพกาวใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่ค่ะว่าใหญ่กว่าปกติ
ดูดิ
ใหญ่กว่าปกติตั้งร้อยเท่า
อืม ไปสิไปไป ไป ไป โอ้โหมีบางหัวด้วยอะ อืมมา แรงมากเบรกไม่อยู่เลยอะ
นี่จะลงแล้ววันทูทรี
คุณเอาอะไรคุณ X X ตัวไหน
เอ็ก
อ่าตามพี่ตอง
โอ
โอเอาคุณ ไหนโอไหนพี่ตอง หมุนให้โอสิโอมา
เอ็ก
หลบด้วยหลบด้วย
โอ
เอาคุณตองหลบ
เอ็ก
อ่าตามพี่ตอง
โอ
เอาพี่ตอง
ฮะ
อ่าต่อไปนะพี่ตอง
ก็จะเอาทำไมฮะ
อ่าไม่เอาก็ได้
เนี่ยคุณ
ตามมาตามพี่ตองเอ้ยเสร็จแล้วเอามือออกมา
ไม่เห็นเรา
เดี๋ยวตาพี่ตอง
ไม่เอาออกแล้วเอาแล้ว
อ่ะตาประคุณ โอเคตาพี่ตอง
บิง
อ้าวออก ออกบิงโก อ่าพี่ตองเป็นฝ่ายชนะอ๋ออ่ะลองนี้อ่ะเท้า เท้าหรือมือนี่เท้าหรือมือ
ที่เท้า
อันนี้เท้าอ่ะเท้า
เท้าเท้า
มือ
มือ
มือ เอาไปยังไงล่ะครับเนี้ยเท้าเท้าอ่ะ
เท้า มือมือ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
มือแล้วก็
นี่อะไรเท้าอ่ะ ไปได้ไหม
เท้า
เท้าอ่ะ
เท้าเท้า
มืออ่ะ
มือมือ
อ่ะ
เท้าเท้า
โอเค
มือมือ
โอ้โหเก่งมาก เครื่องเล่น
จุด
ใครแพ้
ใคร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 แพ้ได้เป็นได้เป็นคนหนีใครชนะได้เป็นคนได้เป็นคนหา
โอเคหนึ่งสองสาม
อย่างยิงยาวปกกระเป๋ายิงชุบ อย่างยิงยาวปกกระเป๋ายิงชุบ แพ้เอาเมื่อกี้คุณทำอย่างนี้
พอไง
คุณออกช้า
อ่าเอาใหม่หนึ่งสองสามยิง
อย่างยิงยาวปกกระ ยิงชุบ
ยิง
เอาไม่ต้องออกช้า
ไม่ช้าพร้อมงานแพ้ใครแพ้เป็นคนหนี ใช่ไหม
ใครแพ้คนหนี
หนึ่ง
สองสาม
ไปลองไป ตองเร็ว โอเค
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถ้าขอพี่น้องนะ